สวัสดีค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ แล้วก็ตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนะคะ ริชาจะไม่ได้ทำดวงความรักแล้วนะ เนื่องจากไม่อยากให้มันไปมีอิทธิพลในการตัดสินใจนะคะ อยากให้เป็นเรื่องของคนสองคนมากกว่า แล้วก็ในคลิปอะค่ะ มันจะมีเฉพาะดวงภาพรวมของการงาน การเงิน แล้วก็สุขภาพนะคะ โอเค มาดูกันเลยนะคะว่าในเดือนนี้ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้างใบแรกของพวกคุณได้ Page of Pentacles The Magician สิบเหรียญ Knight of Wands Strength Death หกไม้เท้า แปดถ้วย เก้าถ้วย แล้วก็ เจ็ดถ้วยนะคะ ในเดือนนี้ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา แล้วก็จะเป็นเดือนที่วาทศิลป์โดดเด่นไหวพริบดีนะคะ ทำอะไรจะประสบความสำเร็จได้นะ มาดูกันในเรื่องของหน้าที่การงาน การงานในเดือนนี้นะจะเป็นเดือนที่พวกคุณอาจจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ แล้วก็มีอะไรให้ทำให้รับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเกิดใครที่ได้รับผิดชอบอะไรที่มันเป็นงานใหญ่ เป็นงานที่ค่อนข้างต้องใช้ความรู้ความสามารถสูงๆนะคะ ในเดือนนี้พวกคุณจะสามารถรับมือแล้วก็จัดการกับสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ ดูว่าผลงานจะเป็นที่น่าพึงพอใจนะ แล้วก็ความรู้ความสามารถไหวพริบสติปัญญา เดือนนี้ดีมากๆนะคะ ทำอะไรจะสามารถประสบความสำเร็จได้นะ แล้วก็ในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างเหน็ดเหนื่อย หรือว่าอาจจะต้องบุกต้องลุยต้องสู้หน่อยนะคะ แต่พอทำแล้วเนี่ยผลงานเป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ แล้วก็พวกคุณจะได้รับการตอบรับที่ดีมากๆนะ แล้วก็สำหรับบางคนที่คิดในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะคะ ในเดือนนี้มีโอกาสที่พวกคุณจะได้จบจากอะไรเก่าๆเดิมๆนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะ ดูว่าถ้าเกิดไปเนี่ยจะเป็นการทิ้งความสำเร็จจากที่เก่าไปด้วยนะคะ แล้วก็จะไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่มันตอบโจทย์ของเรามากกว่านะคะ โอเค มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าในเรื่องของการงานเนี่ยมีอะไรที่พวกคุณควรจะรู้เพิ่มอีกบ้าง สองใบเลยนะคะ เดือนนี้จะมีความหวังใหม่ๆในเรื่องของการงานเข้ามานะคะ จะมีโอกาสใหม่เข้ามา มีทางเลือกใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ทำอะไรเนี่ยพวกคุณสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ ในเดือนนี้ แล้วก็จะค่อนข้างโดดเด่น ทำอะไรเนี่ยคนจะค่อนข้างให้การยอมรับนะคะ ผลงานจะเป็นที่กล่าวถึงมากๆนะ แล้วก็ดูว่าในเดือนนี้เนี่ยพวกคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนเก่งนะคะ มีการวางแผน มีการจัดการในเรื่องของการทำงานที่ดีมากๆนะ ถ้าเกิดใครที่อยากจบจากที่เดิมเนี่ยได้จบแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างโดดเด่นนะคะ กับเรื่องของโอกาสใหม่ๆที่มันเข้ามา แล้วถ้าเกิดไปเนี่ยดูว่ามันจะเป็นการไปเพื่อเติบโตนะคะ ไปเพื่อที่จะไปรับตำแหน่งสูงขึ้น ได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครที่ จะไปทำอะไรที่มันเป็นของตัวเองนะคะ ที่ได้มีการคิดมีการวางแผนเอาไว้แล้วเนี่ย ดูว่าพวกคุณก็จะทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะคะ จะได้รับการตอบรับที่ดีนะ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะเป็นงานที่ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ ในเรื่องของงานเนี่ยเดือนนี้จะโดดเด่นมากๆนะคะ ดูว่าพวกคุณจะได้โชว์ศักยภาพ เพื่อที่จะทำให้คนใน สังคมที่เราอยู่เนี่ยยอมรับพวกคุณมากขึ้นนะคะ แล้วพวกคุณก็จะทำออกมาได้เป็นอย่างดีนะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงนะคะ มีความมั่งคั่งนะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยดีมากๆ แล้วก็มันจะมีความหวังใหม่ๆทางด้านการเงินเข้ามานะคะ มีโอกาสใหม่เข้ามา มีช่องทางการเงินใหม่ๆที่ทำให้พวกคุณอาจจะเห็นลู่ทางในการทำเงินเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็มีหลากหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่พวกคุณอยากทำแล้วก็อาจจะได้ทำในเดือนนี้นะคะ แต่มันค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ได้ใช้ความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็อยากให้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นจะต้องจ่ายด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ติดขัดปัญหาในเรื่องของการเงินจริงๆเนี่ย ในเดือนนี้สติปัญญาพวกคุณจะดีมากๆนะคะ จะคิดอ่านหาทางแก้หาทางออกได้ทันนะ แล้วก็มันจะมีเงินเข้ามาช่วยเหลือได้อย่างทันเวลานะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย ในเรื่องของการเงินเดือนนี้ไม่มีอะไรน่ากังวลนะ มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าในเรื่องของการเงินมีอะไรที่พวกคุณควรจะรู้เพิ่มเติมอีกบ้าง ในเรื่องของการเงินในเดือนนี้ดีมากๆนะคะ ถ้าเกิดใครที่ติดนะ มันจะมีคนคอยให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะ หรือว่าเราอาจจะพอที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นพอได้อยู่นะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยพวกคุณจะมีไหวพริบสติปัญญา มีความรู้ความสามารถที่จะหาทางแก้หาทางออกผ่านพ้นไปได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่คาดหวังในเรื่องของเงินก้อนใหญ่หรือว่าเงินใดๆก็ตามที่พวกคุณควรจะได้นะ ในเดือนนี้จะ ค่อนข้างดีนะคะ จะได้ในสิ่งที่พวกคุณคาดหวังไว้นะ แล้วก็มันจะสร้างความสุขให้กับพวกคุณมากๆนะคะ แต่ก็มีค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นจะต้องจ่ายอยู่นะคะ หรือในบางคนเนี่ยอาจจะได้ไปช่วยเหลือ support ในเรื่องของการเงินให้กับบุคคลอื่นก็อาจจะเป็นไปได้นะ แต่ดูแล้วเนี่ยในเดือนนี้การเงินจะค่อนข้างดีมากๆนะคะ โอเคมาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพ อ๋อแล้วก็ขอเพิ่มเติมในเรื่องของการเงินอีกหน่อยนะคะ เดือนนี้การเงินอย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ แล้วก็อย่าเชื่อใจใคร อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปนะ แล้วก็ระมัดระวังกลโกงทุกรูปแบบนะคะ เดือนนี้มันมีเดทเข้ามานะ ให้ระมัดระวัง เรื่องของมิจฉาชีพนะคะ แล้วก็อย่าให้ใครหยิบยืมเงินเป็นอันขาดนะ เพราะดูแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้คืนนะคะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพในเดือนนี้ให้ระมัดระวังความคิดเครียดวิตกกังวลนะ แล้วก็อย่ารับพลังงานลบเข้ามาเด็ดขาด โดยเฉพาะคำพูดจากคนที่ไม่จริงใจหรือว่าไม่ประสงค์ดีอะไรกับเราเนี่ย อย่ารับเข้ามาทำร้ายจิตใจของตัวเองนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยให้พยายามพักผ่อนให้มากๆนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังอาการเจ็บป่วยอาจจะเกิดขึ้นได้นะ แล้วก็สำหรับภาพรวมในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่พวกคุณมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีความหวังใหม่เกิดขึ้นนะคะ สติปัญญาความรู้ความสามารถในเดือนนี้จะสามารถช่วยเหลือพวกคุณให้ผ่านพ้นจากทุกสิ่งอย่างที่มันจะเข้ามาทดสอบเราได้นะคะ ดูว่าในสิ่งที่พวกคุณทำเนี่ย พวกคุณจะได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จจากมันนะคะ แล้วก็มันจะสร้างเครดิตสร้างชื่อเสียงให้กับพวกคุณมีความสุขมากๆด้วยเช่นกันนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ริชาร์ดขอซาวเสียงของทุกคนหน่อยนะคะ ว่าถ้าริชาร์ดเปิดรับดูดวงส่วนตัว ค่าครู ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แบบดูแลตลอดไป จะมีใครสนใจไหมคะ โดยจะทำเป็นคลิปให้หนึ่งคลิป ต่อการเปิดไพ่หนึ่งครั้ง และเจ้าของดวงสามารถเข้าถึงหรือดูคลิปนั้นได้คนเดียว ในช่อง YouTube RICHATOMORNINGLORY และถ้ามีคำถามหรือมีเรื่องที่ต้องการถามเพิ่มเติม ลูกดวงสามารถถามได้ผ่านช่องคอมเมนต์ใต้คลิปดวงของตัวเอง และริชาร์ดจะเปิดไพ่ตอบให้ แต่ขั้นตอนนี้จะไม่ได้ทำเป็นคลิปให้อีกแล้วนะคะ เพียงแต่ริชาร์ดจะเข้าไปตอบในสิ่งที่ลูกดวงถามมาเท่านั้น แต่ในกรณีที่ต้องการให้ทำเป็นคลิปใหม่ ก็จะเป็นการจ่ายค่าครูใหม่ค่ะ และนอกจากนี้ ริชาร์ดยังเป็นตัวแทนขายประกันชีวิตของ เอ ไอ เอ ด้วยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจอยากให้ริชาร์ดเป็นคนดูแล สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ริชาร์ดมี ไอ ซี License สำหรับแนะนำการลงทุนนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้จะมีขายพวกกองทุนรวมด้วยค่ะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ